สาม
สวัสดีครับผมสิทธิพงศ์ศรีชัยครับตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการเทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลอำนาจเจริญนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับโปรแกรมใช้งานนะครับเป็นระบบแจ้งซ่อม Online เกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงนะครับ เรามาดูตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ โปรแกรมจะใช้ในระบบ Intranet ของโรงพยาบาลนะครับโดยใช้ ไอ อี หรือว่า Internet Explorer นะครับเป็นตัว ใช้งานนะครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเว็บเว็บแอปพลิเคชันนะครับ วิธีการเข้าใช้งานนะครับก็ไปที่ระบบ Intranet โรงพยาบาล ก็จะมีโปรแกรมใช้งานนะครับ ให้เลือกระบบแจ้งซ่อมงานซ่อมบำรุงนะครับ ก็ให้ คลิกเข้าไปนะครับ หน้าแรกนะครับก็จะแสดงรายการที่มีการแจ้งซ่อมเข้ามานะครับก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าหน่วยงานในโรงพยาบาลนะครับแจ้งซ่อมอะไรเข้ามานะครับ คลิกดูหนึ่งครั้งนะครับ นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่ามีชื่อจากหน่วยงานหอผู้ป่วยวันที่แจ้งซ่อมอุปกรณ์อาการเสียนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนใบแจ้งซ่อมเดิมนะครับ จะมีอยู่สามส่วนก็คือส่วนผู้แจ้งซ่อมส่วนของช่างก็คือช่างซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็งานพัสดุนะครับ วิธีการใช้งาน จะอธิบายพอสังเขปนะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหัวหน้างาน ก็ใส่ user password นะครับ วิธีการแจ้งซ่อมนะครับก็ไปที่แบบฟอร์มแจ้งซ่อม ก็ให้คลิกกลุ่มงานนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับเลขครุภัณฑ์นะครับ อาการเสียนะครับแล้วก็กดส่งข้อมูลการแจ้งซ่อมนะครับเวลา เมื่อบันทึกบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับรายการแจ้งซ่อมก็จะมาแสดงที่หน้าแรกนะครับ เนี่ยครับรายการแจ้งซ่อมที่เราส่งไปสมมติว่าส่งแอร์ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ